ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ ผมกับทีมงานนะครับมีทั้งท่านนายอำเภอท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทีมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในเรื่องของ อุบัติเหตุทางถนนนะครับความปลอดภัยทางถนนวันนี้ผมได้ตรวจเยี่ยมนะครับด่านตั้งแต่ อำเภอเมืองนะครับมาอำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้ายแล้วก็มาจบที่อำเภอนาแห้วนะครับวันนี้ตอนนี้อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแสงพานะครับ ก็จากการที่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับที่เราเปิดศูนย์ความปลอดภัยทางถนน ก็ปรากฏว่า ได้มีข้อสั่งการนะครับทางกระทรวงมหาดไทยเองทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงจังหวัดเนี่ยได้สั่งการไปในพื้นที่นะครับเกี่ยวกับแผนในเรื่องความปลอดภัยทั้งทางถนนและทางน้ำนะครับองค์ประกอบของความปลอดภัยที่เราเตรียมแผนกันไว้ก็หนึ่งเรื่องของการตั้งด่าน หลักนะครับแล้วก็ด่านชุมชนรวมถึง ด่านครอบครัวนะครับ เรื่อยไปจนถึงการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึงความปลอดภัยทางถนนแล้วก็ทางน้ำนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปดูเรื่องของ ความปลอดภัยทางน้ำนะครับ ที่ห้วยกระทิงนะฮะก็จากการที่ ผ่านมานะครับที่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเนี่ยมีผู้ ประสบอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตเนี่ยห้ารายด้วยกันนะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นเลยนะครับ ในการเตรียมการเนี่ยได้กำชับในเรื่องของความปลอดภัย ทั้งทางถนนและทางน้ำนะอย่างถึงที่สุดนะครับ จากการประมวลในเรื่องของ ผู้เสียชีวิตนะครับที่ประสบเหตุเสียชีวิตเนี่ยก็เกิดจากการขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ดื่มสุรานะครับเกิดจากความเมาสุรานะครับเพราะงั้น จุดนี้จุดหนึ่งครับที่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องนะครับในเรื่องของความตระหนักในการที่ ช่วยกันนะครับในการที่เตือนนะครับบุตรหลานเตือนครอบครัวนะครับบุคคลในครอบครัวว่าถ้าดื่มสุราแล้วเนี่ยก็ กรุณานะครับอยู่บ้านนะครับดื่มที่บ้านอยู่กับครอบครัวนะครับอย่างเป็นสุขนะครับได้พูดคุยได้ไหนๆทั้งทีแล้วนะครับเรากลับมา เยือนบ้านนะครับก็ได้อยู่กับครอบครัวให้เต็มที่นะครับก็มีความสุขสนุกสนานกันอยู่ในครอบครัวครับในทางรัฐเองครับในเรื่องของทั้งความปลอดภัยทางถนน ทั้งทางน้ำเนี่ย ได้สั่งการเข้มข้นนะครับในช่วงนี้เนี่ย ไป สองสาม ส่วนด้วยกันนะครับในเรื่องของ ด่าน ที่เป็นด่านหลักนะครับอันนี้ทุกภาคส่วนเนี่ยก็ขอให้เน้นหนักในเรื่องของการตรวจ เครื่องดื่มตรวจเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะครับเมาต้องไม่ขับนะครับ ส่วนที่สองคือด่านชุมชนอันนี้มีความหมายมากนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้อยู่กับ ครอบครัวอยู่กับบ้านนะครับไม่ต้องออกมา ตามถนนสายหลักนะครับนี่จุดหนึ่งจุดที่สามครับในเรื่องของจุดบริการ จุดบริการเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของจะได้มี จุดพัก รถนะครับจุดผ่อนคลายให้กับพี่น้อง ส่วนที่สี่นะครับการประชาสัมพันธ์ในการเน้นหนัก อย่างที่ผมได้กราบเรียนครับว่าในส่วนของ ผู้ที่ประสบเหตุประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยก็จะเกิดจากการ เมาสุรานะครับเพราะงั้น เราต้องตระหนักแล้วก็ดูแลรักษาชีวิตของตัวเองด้วยนะครับในทางเดียวกันครับ ร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับในการที่จะดูแลในทั้งเรื่องของความปลอดภัยทางถนนและทางน้ำครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ซ้ายแล้ววันนี้มันมีนาง การเมาสุราแล้วขับรถ นะครับแล้วก็ด่านด่านตรวจเดินมานะครับแต่ว่าก็ยังมีบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าสุราทั้งนั้น
นะครับหนึ่งสองสาม